หน่อไม้ฝรั่งนะครับ ล้างให้สะอาด หน่อไม้ฝรั่งเราจะหั่นท่อนยาวนิดนึงนะครับ แล้วอีกครึ่งหนึ่งที่เหลือนะครับ เป็นท่อนแข็งๆ อันนี้เราจะผ่าครึ่งนะครับ กินแค่ครึ่งเดียวของมัน แล้วเราก็จะผ่าครึ่ง วันนี้เราจะย่างด้วยกระทะนะครับ เราก็มาใส่ในกระทะแบบนี้เลย แล้วเดี๋ยวเราใส่น้ำมันพืชนะครับ ลงไปเล็กน้อย น้ำมันพืชครับเล็กน้อยครับเล็กน้อย เหมือนย่างนะครับ ย่างผักในกระทะ เราจะปรุงรสด้วยเกลือตัวนี้นะครับ เป็นเกลือที่บดหยาบไว้นะครับ หน่อไม้ฝรั่งเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันรสชาติเข้าได้ดีกับซีอิ๊วขาวนะครับ มันจะไม่คาว หยอกเข้าไปนิดหน่อยครับ รอให้ผักร้อนระอุนะครับ แล้วก็คลายความชื้นออกมา ตอนนี้ผมเริ่มเบาไฟนะครับ เปิดพัดลมดูดควันนิดนึงครับ เพราะว่าเราใช้ น้ำมันน้อย ฉาบจนเปลือกนอกของหน่อไม้ฝรั่งครับ มีสีออกจากเกรียมนิดๆนะครับ แล้วมันก็จะเริ่มนิ่มครับ เหมือนย่างครับ แต่ว่าเราย่างในกระทะ นี่ครับ ลองใช้ปลายตะหลิวของเรานะครับ กดดูก็ได้ครับ นี้ความนิ่มยังไม่ได้นะครับ ต้องรออีกนิดนึง ก่อนยกขึ้นครับ เราจะโรยพริกไทยป่นเล็กน้อย สีสันเริ่มน่ากินแล้วครับ พริกไทยป่นครับ หน่อไม้ฝรั่งย่างกระทะนะครับ นี่ครับ สีเขาเริ่ม เปลี่ยนสีครับ แล้วก็ตัวหน่อไม้ฝรั่งก็เริ่มนิ่มแล้ว โอเค ใช้ได้แล้วครับ นี่ครับ พร้อมรับประทานครับ หน่อไม้ฝรั่งย่างในกระทะ